สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่คุยกันในแรนดอมที่ว่าคุณมีพลังงานด้านมืดในตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ หัวข้อแรนดอมที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ทุกเพศทุกธาตุทุกราศีนะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยค่ะ ขอพลังงานด้าน dark dark ของคุณนะ ผู้อ่านอยากทำแรนดอม หัวข้อวันเนี้ย เพิ่งปิ๊งขึ้นมาเมื่อกี้เลยนะคะ สักครู่เมื่อกี้เลยอะ่ะ ปิ๊งวับขึ้นมาในสมองทันทีเลย เลยนึกอยากจะทำแรนดอมวันนี้นะคะ ขอดูพลังงานด้าน dark dark ของคุณหน่อยค่ะ ความ dark ในตัวคุณนะว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะ ขอพลังงานหน้าไพ่เลยค่ะ10ใบนะคะ ขอพลังงานคุณ10ใบเลยค่ะ <coughs> คุณพระ ใบแรกขึ้น Ten of Wands นะคะ ของคุณนะ ขึ้น The Chariot โอ้ คุณนี่เลือดนักสู้มาเต็มเลยนะ ระดับขุนพลอัศวินนะคะ ขึ้น Page of Swords ขึ้น Four of Pentacles ขึ้น Eight of Pentacles ขึ้น Knight of Swords ขึ้น Ace of Cups คุณไม่ได้มีแค่ด้าน dark นะ คุณพระ <laughs> ขึ้น Death <laughs> กำลังจะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยค่ะ ขออภัยนะคะ ผู้อ่านเห็นหน้าไพ่แล้วมันอดขำไม่ได้ ขึ้น Nine of Wands คุณนี่เป็นคนที่ครบเครื่องนะ บอกเลยขอบอกเลย การันตีคุณพระ เป๊ะ ใบปิดเป็น The High Priestess นะคะ High Priest สำรับนี้เขียนว่า The High Priestess พลังงานหน้าไพ่ของคุณเบื้องต้นนะคะ คุณสามารถเป็นชาว1ราศีกรกฎนะคะ ที่เด่นๆนะ2ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ เป็นคนวันจันทร์ได้นะ พลังงานของคุณนะคะ คุณสามารถเป็นชาวธาตุ ไฟ ลมดินน้ำครบเลยค่ะสีธาตุมาหมดนะวันนี้นะ พลังงานใบแรกคุณขึ้น Ten of Wands ผู้อ่านว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างสูงนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ แต่ถ้าให้ตีตามหน้าไพ่เลย คุณก็น่าจะเป็นคนที่เข้าวัยกลางคนแล้วอะค่ะ ไม่น่าจะใช่ feel ของคนที่เพิ่งเริ่มใช้ชีวิตนะ แต่ก็มีพลังงานปะปนมาเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามี Page of Swords นะ คุณค่อนข้างมีบุคลิกของการเป็นผู้นำสูงบอกเลย คุณสามารถทำสายวิศวกรนายช่างทหารตำรวจได้นะ ตำแหน่งคุณก็ไม่ขี้เหร่เลยค่ะ ตำแหน่งดีเลยแหละ ระดับเลเวลของคุณนะ หรือไม่งั้นคุณก็เป็นสายเกี่ยวกับคุณหมอเภสัชนางพยาบาลอะไรอย่างนี้ได้นะคะทำเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายทุกรูปแบบอะพลังงานของคุณนะ คุณเป็นคน sense แรงนะ ขอบอกการันตีเลย sense แรงดวงแข็ง ดวงใหญ่ ดวงเป็นเจ้าของกิจการ ดวงเป็นผู้นำดวงไม่ใช่ลูกน้องคนอะแต่ถึงคุณจะเป็นลูกน้อง คุณก็เป็นลูกน้องที่มีตำแหน่งสูง แล้วก็มีระดับในองค์กรขนาดใหญ่ เด่นไปในสายราชการได้นะ พลังงานของคุณนะคะ คุณทำได้ทุกสาขาอาชีพอะที่คุณอยากทำคุณค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แบบว่าดูบุคลิกแบบ ดูลึกลับน่าค้นหาค่ะ feel พลังงานของ The High Priestess อ่ะ คุณสามารถทำสายอาชีพนะ เกี่ยวข้องกับด้านร้านสปา ร้านเสริมสวย หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้านแฟชั่นนะคะ ทุกรูปแบบอะ accessory เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า การแต่งตัวทั้งหญิงทั้งชายได้หมด พลังงานของคุณนะ ไปสายแฟชั่นอะได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งทำงานในด้านของงานออกแบบ งานใช้สมองอะค่ะครีเอทีฟงานโฆษณา นักเขียน โปรแกรมเมอร์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ พลังงานของคุณสายอาชีพค่อนข้างหลากหลายอย่างที่บอกนะคะ ความ dark ในตัวคุณมีระดับไหน คุณขึ้น Death อ่ะ ก็เป็นคนที่สามารถจะดึงด้าน dark dark ออกมาได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะใช้หรือเปล่า แล้วคุณเจอคนแบบไหน ประเภทไหน สิ่งแวดล้อมอะไรยังไง พลังงานของคุณนะ คุณมีหนึ่งถ้วยนะผู้อ่านว่าคุณจริง ๆ คุณก็เป็นคนจิตใจดีนะ คุณก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรมากมายหรอกเพียงแต่ว่า คือคนเรามันร้อยพ่อพันแม่อะค่ะ มันต่างจิตต่างมุมมอง ต่างความคิดต่างนิสัยพื้นฐานการเติบโตการเลี้ยงดูก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณเป็นคนที่มีทั้งขาวทั้งดำในตัวนั่นแหละ ถามว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์ด้าน dark คุณก็เยอะนะ ขอใช้คำว่าเยอะเพราะไพ่คุณขึ้นใหญ่ คือถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคน dark dark ร้ายๆคุณก็ร้ายได้สุดอะบอกเลย ขึ้นอยู่กับ คุณจะเลือก ดึงพลังงานของคุณด้านไม่ดีเอามาใช้แค่ไหน คุณมีพลังงาน Knight of Swords แล้วก็ Page of Swords คุณเป็นคนที่อีโก้จัดนะ ค่อนข้างยึดมั่นเชื่อมั่นในตัวเอง ความคิดตัวเองเป็นใหญ่เลยล่ะ บอกเลยก็คือ feel ประมาณคนเอาแต่ใจอย่างเงี้ยได้นะ คนเอาแต่ใจนักเลง หัวร้อน อารมณ์ขึ้นง่าย พลังงานคุณไม่ฟังใคร พลังงานคุณเนี่ย คุณเป็นคนไม่ฟังใครเลยแหละบอกเลย ถึงคุณจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตามอ่ะ คุณก็ไม่ฟังใครอ่ะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กอย่างเงี้ยก็ได้พลังงานของคุณ หรืออาจจะเป็นเด็กที่นิสัยเด็ก ก็ได้ได้หมด แต่พลังงานขึ้น Ten of Wands ใบแรกผู้อ่านว่าคุณน่าจะอย่างที่บอกค่ะ ก็คือว่า ผ่านประสบการณ์ชีวิตเข้าสู่วัยที่ไม่ใช่วัยของวัยรุ่นน่ะ ไม่ใช่วัยเริ่มต้นน่ะ ก็คือ อายุแบบว่าเลยวัยกลางคนมาแล้วอ่ะหรือกำลังเข้าวัยกลางคนอ่ะ ก็คือว่าเจอปัญหาในชีวิตมาค่อนข้างเยอะหนักอ่ะ ระดับ 10 นะคะระดับ10อ่ะ แต่คุณเป็นชาวธาตุไฟใบแรกพลังงานคุณเป็นคนฉลาดนะ ฉลาดมีความรับผิดชอบต้องแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตค่อนข้างเยอะนะผู้อ่านว่าทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งหน้าที่การงานอะ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าคุณมีศักยภาพขนาดเนี้ย และยิ่งถ้าคุณทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ หรือแม้กระทั่งรับราชการนะคุณก็ค่อนข้างคือตำแหน่งคุณมันสูงอะคุณไม่ใช่ตำแหน่งลูกน้องอะตำแหน่งคุณเป็นระดับ ต้องสั่งลูกน้องอีกทีอย่างเงี้ยThe Chariot คุณเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศได้นะ พลังงานของคุณอะ อาจจะเป็นโดยสายงานหรืออาจจะเป็นโดยธุรกิจของคุณหรืออะไรก็ตาม คือมันมีการเกี่ยวข้องแน่นอน หรือไม่งั้นคุณก็ อยู่ในสายงานที่ทำเกี่ยวกับ ยานยนต์ทุกประเภทได้หมดนะ พลังงานของคุณอะ เป็นเจ้าของเต็นท์รถอะไรอย่างเงี้ยทำ car care อะไรอย่างเงี้ยได้หมดค่ะพลังงานอะที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์อะได้หมด หรือแม้กระทั่งเป็นระดับนี้เลยอะ เป็นกัปตัน เป็นสจวตเป็นนักบิน เป็นแอร์โฮสเตสอะได้หมดอะพลังงานของคุณไปได้นะคะ พลังงานของคุณได้ทุกสาขาอาชีพ เล่นหุ้นยังได้เลยอะ พลังงานของคุณมันมี8เหรียญอะ เป็นคนมีทักษะ มีความเชี่ยวชาญ มีความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านในสายงานที่คุณทำและรับผิดชอบ พลังงานของคุณนะ ไปได้หมดค่ะ ค่อนข้างจะกว้างนะ scope งาน พูดไม่หมดหรอกค่ะ บอกเลยก็คือว่าพูดโดยพอประมาณ ก็คือได้ทุกสาขาอาชีพ บุคลิกด้าน dark ของคุณแค่ไหนอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะดึงออกมาใช้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้กับใคร พลังงานของคุณนะ ถ้าเป็นคนที่คุณรู้สึกไม่โอเค คุณก็ใช้เยอะเหมือนกันบอกเลย feel ของคุณนะ คุณเป็นคนที่ประมาณแบบว่า ผู้อ่านดูนะ ถึงคุณจะมีพลังงานของความเป็นคนอีโก้ แล้วก็ใจร้อนก็จริง แต่ว่า คุณเป็นคนมี sense อะ คือถ้าเซนส์ของคุณมันบอกว่าคนคนเนี้ยที่เข้าหาคุณเนี่ย ไม่จริงใจอ่ะ คุณก็จะแบบ ไม่ว่าคนคนนี้จะทำดีแค่ไหนในสายตาคุณคุณก็จะไม่มองว่าดีอ่ะ เพราะคุณเชื่อเซนส์ไง แล้วเซนส์คุณมันเป๊ะไง คุณเป็น The High Priestess อ่ะ คุณเป๊ะนะ เซนส์คุณแม่นนะบอกเลย พลังงานคุณอะลางสังหรณ์คุณเปอร์เซ็นต์พลาดน้อย คือมีแต่มันน้อยมาก เปอร์เซ็นต์ที่มันจะถูกอะค่อนข้างเยอะ ซึ่งคุณใช้ประสบการณ์และไอ้ลางสังหรณ์คุณเนี่ยมานานและมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณเป็นคนที่แบบสังหรณ์อะไรแล้วแม่นอะ แล้วดวงคุณเนี่ย ดวงคุณเป็นคนที่แบบว่าชีวิตเคยเจออะไรหนักๆมาเยอะ feel ประมาณเจอผ่านแบบ เหตุการณ์หรือว่าเรื่องอะไรที่มันแรงๆถึงขั้นแบบความเป็นความตาย คุณก็ผ่านมาได้นะ คือแทนที่คุณจะไม่รอดอะพูดตรงๆ แต่คุณกลับรอดเงี้ย feel พลังงานคุณเป็นอย่างเงี้ย แล้วหลายครั้งด้วยผู้อ่านว่ามันขึ้น Death อะคุณเป็นคนดวงแข็งนะ ถ้าตามพลังงานหน้าไพ่ดวงแข็งมาก คือคนที่ไม่ชอบคุณก็ค่อนข้างจะเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกด้วยความที่คุณเป็นคนใจร้อน เอาแต่ใจเชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไปไม่เข้าตาคนอื่น ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่พลังงานที่แปลก แต่คนที่คิดไม่ค่อยดีกับคุณอ่ะ ก็มีเยอะ แต่เหมือนกับว่าคนเหล่านั้นอ่ะ ทำอะไรคุณไม่ได้อ่ะ คิดกับคุณไม่ดีอ่ะ แล้วก็อยากจะทำกับคุณไม่ดี แต่เหมือนกับทำไม่ได้ ยังไม่มีโอกาสหรือเคยทำแล้วไม่สำเร็จอ่ะ feel ประมาณเนี้ย เพราะคุณมีทั้ง Death มีทั้ง The High Priestess อ่ะ พลังงานคุณคุณเหมือนเป็นคนที่มีอะไรที่มองไม่เห็นคอยคุ้มครองตลอดเวลา พลังงานของคุณนะ หรือไม่งั้นนะ ถ้าในโลกของความเป็นจริงของการใช้ชีวิต คุณก็จะอาจจะมี หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามที่แบบว่าคอยเป็น backup ให้คุณอยู่ข้างหลังอะแต่ไม่แสดงตัวเงี้ย คือเหมือนจะมีอะไรมาคุ้มครองคุณอยู่ ทุกๆเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้พลังงานของคุณนะ แต่ผู้อ่านว่า มันได้ทั้งสองแบบทั้งแบบว่า มีคนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทั้งแบบว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบ นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ คือทำอยู่เรื่อยๆ พลังงานของคุณนะ คือค่อนข้างเป็นคนที่ หายากเหมือนกันนะ คนแบบคุณผู้อ่านมีความรู้สึกนะ พลังงานของคุณคือมันดูมีทั้งความที่แบบ ไม่ดี แล้วก็ความเป็นคนจิตใจดีอยู่ในตัวของคนคนเดียวกันอะ แต่วันนี้แรนดอมที่เรามาคุยกันความ dark ของคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมไพ่ใบแรกคุณขึ้น Ten of Wands ผู้อ่านก็ตีให้ 10%เลยค่ะ 10 เต็ม 10 นะ ถ้าให้ แต้มเต็ม100คุณก็100เต็ม100อ่ะ มันอยู่ที่คุณจะดึงมาใช้แค่ไหน อ่ะผู้อ่านใช้คำนี้ดีกว่า แค่ไหนกับใครกับสถานการณ์กับคนคนแบบไหนกับคนยังไง ถ้าคนไม่ดีมากับคุณ คุณก็ฟาดใส่กลับไม่ยั้งเหมือนกันพลังงานคุณอะแต่คุณไม่ใช่คนไปหาเรื่องคนก่อนนะ อาจจะเป็นเพราะบุคลิกหรืออะไรของคุณก็ตามอะที่มันอาจคือ feel มันประมาณแบบว่า คนมันไม่ถูกชะตากันนะคะ คนมันไม่ถูกโฉลกกันอะ แล้วแบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรมันก็จะดูขัดหูขัดตาไปหมด แต่ผู้อ่านดูคุณเป็นคนไม่ค่อยจะชอบ สิ่งแวดล้อมที่มันแบบพลุกพล่านนะ พลังงานของคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะปลีกวิเวกด้วยซ้ำ คือไม่ใช่ feel ถึงขนาดแบบเป็นคน introvert หรอก แต่ให้คุณเป็น introvert คุณก็ทำได้ พลังงานของคุณเป็น The High Priestess คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบในเรื่องตำรับตำรา ชอบอ่านหนังสือชอบใช้เวลากับตัวเองอะคือทำงานอะไรก็ได้ที่มันเป็น feel ที่แบบว่า ใช้สมองอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่อะพลังงานของคุณนะน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แต่เป็นคนมีความรับผิดชอบนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบกรับหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็นผู้นำครอบครัว ผู้นำองค์กรคุณเป็นแน่ ๆ แหละ เพราะว่าคุณขึ้น The Chariot คุณเป็นผู้นำครอบครัวด้วยก็ได้ คุณอาจจะเป็นลูกคนโต อาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัวเงี้ย ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงท่านชาย พลังงานของคุณนะได้หมดนะ ระดับความ dark ของคุณกี่เปอร์เซ็นต์ผู้อ่านขอเปิดไพ่เพิ่ม ขออีก5ใบค่ะ อยากดูความ dark ของคุณเพิ่มไพ่อยากจะเสริมอะไรเพิ่มเติม random นี้ค่ะ คุณไม่ใช่คนหาเรื่องคนอื่นก่อนนะ ยกเว้นว่าน็อตคุณหลุดจริง ๆ หรือว่ามันมีใครหรืออะไรหรือเหตุการณ์หรือสิ่งมากระตุ้นให้คุณแบบปิ๊ดแตกอ่ะ คุณถึงจะของขึ้นพลังงานของคุณนะ คือถ้าคุณอยู่ของคุณปกติก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ส่วนใหญ่คนสไตล์คุณเนี่ย มักจะมีคนชอบมาแหย่ feel แบบว่า คืออยากจะทำให้คุณดูร้ายในสายตาของสังคมอ่ะ คือคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณอ่ะ ไม่โอเคกับคุณไม่ถูกชะตากับคุณไม่ถูกโฉลกกับคุณอ่ะ คนมันคิดไม่ดีอะค่ะ แล้วไม่ใช่คำว่ามันสิ ไม่สุภาพขออภัยนะคะ แล้วเขาหรือเธอมีความรู้สึกว่า คือรู้ไงว่าคุณเป็นคนอารมณ์ขึ้นง่ายใช่ไหมถ้าแหย่คุณเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ปิดพอคุณปิดคุณก็ดูร้ายไง ดูร้าย ดู bad ดูแรงในสายตาของ สังคม คือพยายามจะทำให้คุณเป็นนางร้ายเป็นตัวร้าย เป็นไอ้ตัวร้ายในสังคม ให้สังคมมองคุณแย่เงี้ยซึ่งจริงๆ ถ้าต่างคนต่างอยู่ไม่เปิดประเด็นไม่สร้างสถานการณ์มันก็ไม่มีเหตุการณ์ถูกไหมแต่คนเหล่านั้นนะชอบมาเปิดประเด็นกับคุณ คุณก็เลยต้องดึงด้าน dark กับฟาดกลับ พลังงานของคุณนะ จริง ๆ คุณเป็นคนไม่ยุ่งกับใครนะ เพราะว่า feel ของคุณผู้อ่านดูแล้ว คุณเป็นคนรักสันโดษชอบอยู่กับตัวเองมากกว่า พลังงานไพ่อยากเสริม คุณมีทั้งด้านดีด้านไม่ดีอย่างที่บอก พลังงานใบแรกขึ้น Seven of Swords ถ้าให้ร้ายคุณก็ร้ายได้ พลังงานคุณอะแล้วก็ Ace of Wands คุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะ ทำงาน สายอาชีพอะไรนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องเรียนอะคุณทำได้เลยนะ พลังงานคุณประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าคุณขึ้น หนึ่งไม้ Seven of Wands คุณเป็นคนที่ต้องต่อสู้อริคุณเยอะอะคุณคนเดียวเนี่ย ตามพลังงานหน้าไพ่อริคุณมาเห็นไหมห้าหก ห้าหกด้านเลย มาพร้อมกันอะ Three of Pentacles แต่คุณเป็นคน มีคน support นะ พลังงานของคุณนะ connection คุณดีนะคะ ถ้าคุณทำสายค้าขายเนี่ย คุณไปได้ดีเลยนะ ใบปิดเป็น Six of Cups คุณเป็นคนที่ จิตใจดีนะ ใบปิดคุณขึ้นหกถ้วย <laughs> Feel แบบพลังงานของคุณนี่มันดูย้อนแย้งจริงๆ อย่างที่บอกก็คือคุณเป็นคนที่ให้ดีก็ไล่ <laughs> ขออภัยค่ะ ให้ดีก็ได้ให้ร้ายก็ดี คือคุณทำได้หมดอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเจอคนประเภทไหนแบบไหน แล้วมาทำอะไรยังไงกับคุณ คุณก็พร้อมใส่กลับเหมือนกัน พลังงานคุณอ่ะ คุณเป็นคนมีความอบอ้อมอารีนะ ขึ้น Six of Cups feel แบบ ดูอบอุ่นน่ะ มีความละมุน คุณอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเด็กทุกรูปแบบได้หมดเลยนะ แม้กระทั่งเปิดเนอร์เซอรี่เนี่ย ได้นะคะ พลังงานของคุณนะ connection คุณดีนะ อย่างที่บอกคุณทำได้ทุกสาขาอาชีพที่คุณชอบอะ ที่คุณชอบที่คุณอยากทำที่คุณถนัด เรื่องเรียนคุณก็ไปได้ ถ้าคุณอยากศึกษาต่อช่วงนี้นะ พลังงานขึ้นหนึ่งไม้คุณทำสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณจะศึกษาต่อหรือว่าธุรกิจการงานที่คุณอยากทำเพิ่มอ่ะ คุณไปได้หมดอ่ะ แต่ไพ่อาจจะที่ขึ้นมา Seven of Swords นี้อาจจะอยากให้ระวัง อาจจะมีคนที่พลังงานคุณมีอยู่แล้วล่ะ ถึงใบนี้ไม่ขึ้นอย่างที่บอกตั้งแต่แรก ก็คือว่าคนที่ เขาไม่โอเคกับคุณอ่ะเขาก็จ้องคุณอยู่อ่ะเขาก็มองเขาก็รอจังหวะหาโอกาสหาเวลาเล่น จังหวะไหนเล่นคุณได้ จังหวะไหนเอาคืนคุณได้ พวกนี้ก็ทำคนพวกนี้ก็ทำใช้คำว่าคนเหล่านี้ดีกว่าเพราะว่ามันขึ้นเซเว่นนะ น่าจะหลายคนเหมือนกันนะคะอริคุณเนี่ยดูทรงแล้ว คือพลังงานคนอย่างคุณเนี่ยคุณเป็นคนแบบว่าไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร พลังงานคุณค่อนข้างที่จะดูแบบ ดูต่าง คุณอาจจะเป็นคนที่แปลก แต่ต้องไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเหมือนกับว่า คนทั่วๆไปเขาจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ เขาจะต้องทำแบบนี้ เขาจะต้องเป็น step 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 อย่างนี้ แต่คุณไม่ คุณแปลก คุณแหวกไง คุณไม่เหมือน คุณคิดไม่เหมือนคนเหล่านี้ คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตทำไมจะต้อง คือทำไมพัฒนาการในชีวิตของมนุษย์เรามันจะต้องดูซ้ำๆย้ำๆกันอะพลังงานของคุณน่าจะเป็นคนที่คิดต่าง คิดแหวก คิดไม่เหมือนคนอื่น มุมมองทัศนคติการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของคุณน่าจะไม่เหมือนคนทั่วๆไปในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ มันเลยทำให้พลังงานของคุณดูเป็นคนที่แปลกแยกไม่เหมือนชาวบ้าน feel น่าจะประมาณนี้นะแต่คุณก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ คุณก็อยู่ของคุณ คุณใช้ชีวิตของคุณ แต่คุณไม่เหมือนคนเหล่านั้นไง คนเหล่านั้นอยากให้คุณเป็นเหมือนพวกเขาหรือเธอไง แต่คุณไม่เป็นไง feel น่าจะประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นความที่แบบว่า ไม่ชอบกันไม่ถูกกัน หรือในอดีตเคยมีประเด็นกัน เคยมีเรื่องกินใจบาดหมางกันไม่เรื่องไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งอะเป็นไปได้หมดอะค่ะพลังงานอะ เอาง่ายๆว่า feel ของคนที่มันไม่ต้องชะตากันอะไม่ว่าจะทำอะไรมันก็จะดูขัดหูขัดตากันไปหมด พลังงานนะ แต่คุณก็ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมในสังคมนั้น ซึ่งคุณก็ยังต้องเจอคนเหล่านั้น แล้วคนเหล่านั้นก็ยังต้องเจอคุณอย่างเงี้ย พลังงานนะ แต่ผู้อ่านดูแล้วคุณไม่ใช่คนเปิดประเด็น ส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนตั้งรับดูพลังงาน Seven of Wands ดิ คุณเป็นคนตั้งรับ คือคุณอยู่ใน space ของคุณอะคุณก็อยู่ของคุณดีๆนี่แหละ บางทีก็อย่างที่พูดอะคือว่าคนเราบางทีอะเราก็อยู่ของเราปกติอะแต่เรื่องมันอยากจะเข้ามาหาเรา บางทีเราอยู่บ้านเราธรรมดาด้วยซ้ำเรื่องก็มาหาเราถึงบ้านนี่ก็มีนะ พลังงานเป็นไปได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random นี้นะ พลังงานความ dark ในตัวคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์ ผู้อ่านก็ให้เต็ม10เต็ม100ค่ะไพ่ใบแรกคุณมันขึ้นมาโชว์แต่คุณสามารถเป็นคนที่ปรับหรือลดด้าน dark ด้านขาวได้ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ บุคคล สิ่งแวดล้อม ขึ้นอยู่กับปัญหาอุปสรรคที่คุณต้องเจอ คุณก็สามารถดึงมาใช้ คุณมีทั้งดีและไม่ดีในตัวพลังงานของคุณ คุณไม่ใช่คนที่ดี100%ซึ่งคน100%ไม่มีในโลกค่ะ กล้า confirm เลย แต่คนที่ ไม่ดี100%มีแล้วมีเยอะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เราต้องยอมรับนะ แม้กระทั่งตัวเราเอง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random นี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะคะ สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงแล้วพบกันใหม่ random หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ